ทักทายสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเวียกบ้านการเมืองเหมือนเดิม มื้อนี้เพิ่มเติมคือมีคนหล่อ แล้วก็คนสวย บรรยากาศคือดีหลายพี่น้องเอ้ย ลมพัดย้อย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  แดดบ่ฮ้อน อ้ายน้องเฮาก็เฮ็ดแบบสบายใจ แต่ลมกะสิพัดไอ้เอกสารบัญชีตีกา พวกนายบ้านพวกเจ้านายเพิ่น มื้อนี้มีเวียกเข้า ตรวจเช็คบัญชีตีกา ตรวจเช็คสำมะโนครัวตัวเลข เกี่ยวกับหยังนายบ้าน เกี่ยวกับหยัง
สำมะโนครัวจำนวนคนรวมทั้งหมด
อ๋อ รวมยอดคนเนาะ แม่น ว่า แม่น แต่ละครอบครัวมีจักคน
แม่น แต่งงานแล้วหรือบ่ทันได้แต่งงานก็เอาหมด
แต่งงานแล้วหรือยังบ่ทันได้แต่งงาน
ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวบ่หรือบ่ขึ้น
โอ้ เก็บกำบัญชีตัวเลข น้องนาย น้องเดือก น้องนายน่ะ หมดแล้วตอนนั้นเนี่ย โอเค โอเค โอเค
15 ปีขึ้นไปได้ รวมมันได้
เมื่อวานบ่ได้มานะ มื้อนี้ มื้อนี้หน่วยเฮารวมหมดบ้านเลยมะ หมดทุกหน่วย แล้วบ่แล้ว สวนไปเลื่อยไม้ก็มีได้เขาเว้านะ ไม้บ่พอหน่วยละโต เจ้าเราบ่ได้ไปนะ พวกเขาไปเลื่อยไม้ก็ไป โอ้ สิไปตรวจงานแถวทางปุ้นก่อน ละ น้องนาย น้องนาย หน้าบ่นั่งนะ เขาเอิ้น ถามเอิ้น <coughs> เอ้า หัวหน้าหน่วยเฮาบ่ได้ไปเลื่อยไม้บ่ เอาให้เขาบ่จาน อ๋อ โอเค เก็บเงินละ อ๋อ ยังมีอยู่ แจ๋วอาจารย์ สุดยอดเลย โอ้ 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 สุดยอด สุดยอด เก่ง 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 มื้อนี้ละรวมหมดทุกหน่วยนะ
รวมหมดบ้านมื้อนี้
หมดบ้านเลย คันผู้ใดไปเลื่อยไม้ก็คือเลื่อยไม้ สู้ สู้ บรรยากาศก็เป็นใจแฮงพี่น้องเอ้ย เอาสิเบิ่งอ้ายน้อง อ้ายน้องเฮาก็มากันหลาย รวมทั้งทุกหน่วยทั้งหมู่บ้าน หมู่บ้าน บ้านนาโพคุ้มท่าแคน มื้อนี้คุ้มท่าแคนพี่น้องเอ้ย เบิดเลย เบิดคุ้มท่าแคนเลยมื้อนี้ อยู่หม่องนั่นหม่องกกไม้ก็อีกจุ่มหนึ่งหม่องนั่นนะ อยู่หม่องนั่นหม่องเพิ่นเฮ็ดบัญชีตีกา บัญชีตัวเลข เพิ่นเอิ้นเอาสำมะโนครัวมานำมื้อนี้นะ มาตรวจสอบคนเข้าคนออก แต่ละครอบครัวมีกันอยู่จักคน มีลูกเขยลูกใภ้บ่ เพิ่นว่า บรรยากาศเย็นพี่น้องเอ้ย อ้ายน้องเฮาก็เลยได้ดังไฟผิง เอ๊ะ อ้าว ข่อยเว้าบ่ถูกบ่ซะนะ ฮะ อ้ายน้องวัยรุ่นวัยหนุ่มเฮามาหลายเด้มื้อนี้นะ เบิ่งเขาย้านกล้องข่อยเขาแล่นหนี แต่เขาหนีบ่พ้นดอก เดี๋ยวก็ต้องนั่นอยู่ดี มีแต่อ้ายเต้นี่แหละ ลาวบ่เคยหนีเลย อ้ายเต้ข่อยนี่ กับ FC ตัวยงข่อยนี่แหละ นี่แหละ ผู้นี่แหละพี่น้องที่เต้นงานแต่งน้องหวานนะ เวลาเพิ่นบ่เมาเด้พี่น้องนี่นะ นี่ เวลาเพิ่นบ่เมาก็จะยิ้มแบบหล่อ นี่ เจ้าบ่าวหมาดๆ ของเฮา เจ้าบ่าวป้ายแดง บักอ้ายหลุยของเฮาพี่น้องเอ้ย แม่น ขึ้นฟีดทุกคลิปเลย หลุยนี่ขึ้นฟีดทุกคลิปเลย ขึ้นฟีดรุ่น 40,000 ขึ้น อีหลี สุดยอดอีหลี 40,000 50,000 มีคลิปหนึ่ง 60,000 เกือบแสน คนหล่อนะ <laughs> คนหล่อเนาะ ขึ้นฟีดเลย <laughs> เบิ่งแม่เสี่ยวเพิ่น เบิ่งแม่เสี่ยวสิบินขึ้นลูกชายแล้ว <laughs> อันนี้ก็บ่อ้ายเต้เฮา บ่อ้ายปาเต้เฮา จังได๋ปีหน้าก็น่าสิมีงานแต่ง มีงานแต่งเพิ่นก็สิจ้างน้าสาวเพิ่นนี่แหละ จ้างน้าสาวเพิ่นมาถ่ายคลิปงานแต่งเพิ่นแหละ เพิ่นก็ฆ่างัวพุ้นละตัวหนึ่งพุ้นละให้น้าสาวนะ อันนี้ก็ลูกชายข้อย เห็นหลังแวบๆ นี่ อ้ายบอยข้อย บอยขี้คร้านไปกรีดยางลูก มื้อเช้านี่ก็บ่ได้ไป พ่อไปผู้เดียว เห็นอยู่ ว้าย บ่ไหว บ่ไหว แม่นหยัง อ ฮัลโหล สบายดี ทีมช่างเฮาเนาะ ฮัลโหล สบายดี ทำเป็นบ่สนใจอีกเด้ เพิ่นทำเป็นบ่สนใจ เม้ง เม้ง อ๋อ เพิ่นบ่ลมมื้อนี้นะ เฮ้ย เพิ่นเป็นห่าหยังคือบ่ลม
โอ้ อารมณ์เสีย บ่ได้เซิงตอนเช้า
เอาซ่างเว้าแท้ เสี่ยว ฮัลโหล สบายดี สบายดี เป็นไง สบายดีทางพุ้นบ่ ทางพุ้น เย็นได้ เย็นสบาย
หัวเสาบ่ใส่เลยแล้วที่นี่นี่
มื้อนี้รวมเนาะ เห็นหน้าคนแปลกๆ เห็นหน้าคนแปลกๆ มา อันนี้บ่ค่อยได้เห็น <laughs> เห็นมื้อนี้นะ อันนี้นะ มื้อวานนี่มา ซุมเฮามามื้อวานนี่ อันนี้ก็ทีมช่างใหญ่ เพิ่นก็มามื้อนี้เนาะ ย้ายแตงเฮา
มาแนะนำลูกหลานนี่แหละ
เออ มาแนะนำลูกหลาน เว้าคือผู้เฒ่าแฮงแล้วได้ดิ
นำลูกหลานเขาเพิ่น
แล้วก็ลุงเตียงเฮา ข่อยก็คือเก่าพี่น้อง มากับลูกสาวพุ้น น้องจิ๋วก็อยู่พุ้น
เก่า ยังงามคือเก่า
เฮือนข่อยขาดแคลนผู้ชาย <laughs> เฮือนข่อยขาดแคลนผู้ชาย เมื่อกี้ข่อยย่างหนีจากนี่ เขาไหลมาอีกแล้วพี่น้อง ข่อยก็สิมาหาเขาอีกแล้ว <laughs> เอา โอเค บ่เข้าก็อย่า ปิดกล้องให้แน่ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย โอเค เอ้ย น่ารักที่สุด